สวัสดีครับเข้าสู่ช่องพิชัยมงคลนะครับผมมีถังบุบบุบบี้บี้อยู่หนึ่งใบนะครับถังหกลิตร เดี๋ยวผมจะใช้ ทำอะไรเดี๋ยวรับชมกันนะครับ ขั้นตอนแรกเราเลยนะครับ เราก็ตัดถังเราเลยนะครับ ตรงช่วงบุบบุบเราก็ไม่เอาเราตัดตรงช่วงด้านบนเลยนะครับ ตัด ระหว่างกลางถังนะครับ เราตัดออกเลย ตอนตัดระวังความคมของคัตเตอร์ด้วยนะครับ พอเราตัดขาดออกได้แบบนี้นะครับ เราก็มาเจาะรู ไปที่ ถังเราเลยครับเจาะให้รอบเลยนะครับ เจาะให้รอบถังเลย เราก็เจาะไปเลย ผมก็เจาะเสร็จแล้วนะครับ เจาะได้รอบครบหมดแล้ว พอเราเจาะได้รอบครบหมดแล้วใช่ไหมครับ เราก็นำเชือกเรา มาผูกตรงที่เราเจาะไว้เลยนะครับ ผูกไปเลย เราก็ไล่ผูกไปเลยนะครับผูกอันเว้นอันก็ได้ครับที่เราเจาะไว้ พอเราผูกได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็ตัดเชือกเราไม่ต้องยาวมากนะครับ สัก สามนิ้วครับตัดเชือกเราออก เราก็ตัดเชือกเราออกเลย พอเราตัดเชือกเราออกได้แบบนี้นะครับ เอากิ๊บหนีบผ้ามาผูกกับเชือกเรา มาผูกเลยนะครับ ผูกให้ได้แบบนี้ ผูกให้ได้แบบนี้นะครับ เราก็เอาเชือกเรา ผูกอันเว้นอันไปให้รอบถังที่เราตัดไว้ ตอนนี้ผมก็มัดกิ๊บหนีบผ้าเสร็จหมดแล้วนะครับ ทีนี้เราก็นำไปแฝนกันเลย เราก็ได้มาเป็นแบบนี้แล้วนะครับ ผมใช้ถัง หกลิตรมาทำเป็นที่แฝนถุงเท้า เวลาเราซักถุงเท้าเสร็จแล้วเรานำมาตาก เราก็เอามาแฝนเลย มาใส่ไปเลย เราก็เอาถุงเท้าเราที่เราซักเสร็จ เราก็เอามาใส่เลยนะครับ แล้วก็ใส่ไปได้เลย แล้วก็ตากไปได้เลยครับ ผมก็หนีบถุงเท้าตากเสร็จแล้ว ถ้าเราจะนำไปตากเราก็ยกไปได้เลยครับ เอาไปตาก เอาไปแฝน ได้เลยครับ ชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ขอบคุณครับ